สวัสดีพี่น้องพ่อใหญ่กำลังเฮ็ดสปาเกตตี้ให้แม่น้อยกับน้องขวัญกินอยู่ มื้อนี้นำเสนอ โดยพ่อใหญ่ เฮาบ่ต้องยุ่งเขาเฮา แต่เฮาก็อดบ่ได้ อยู่ลงให้เฒ่า อย่าฟ้าวด่าข้อยเด้อ มีซุปก้อน มีเนย มีกระเทียม นี่ดอก อยู่ใกล้เชฟใหญ่บ่ได้ เชฟใหญ่เฮ็ดบ่ได้ คันคนอยู่ใกล้เชฟใหญ่เครียดพี่น้อง เชฟใหญ่ซีเรียส เดี๋ยวจะได้เก็บนี่แล้วค่ะ ใกล้จะได้เก็บแล้ว หมดเวลาแล้ว ที่จริงก็เก็บได้แล้วค่ะ แต่ว่ามันยังงามอยู่ก็เลยเอาไว้ก่อน โอ้โห อาหารน่ะ อาหารกล่องน่ะ เต็มถัง เอาเต็มถุงเลย นี่ลบมุมก่อน สมบัติมาหล่นโต๊ะมึงนี่ มาจมป่ามึงอีกเลยขวัญ อะไรเยอะแยะตรงนี้ไปหมดเพิ่นว่าได้พัน มีแต่ของเธอ เดี๋ยวฉันจะไปไว้ในครัวน้ำตาลฉันนั่น แต่ว่ามันยังพันได้มีหม้องไปไว้เพราะพ่อใหญ่เฮ็ดกับข้าวอยู่มันสิขวางกัน ส่วนตัวนี้ก็จะไปให้ลูกสาวเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดขนมกับลูก ลูกกัน แฟนคลับเฮานี่แหละเพิ่นเอิ้นแม่แม่เอาไปให้เพิ่นเฮ็ดเล่นถ่ายคลิปเล่นเนาะ อันนี้ก็สิมาใส่แจ่วบองนี่ เอาออกมาจากหลังบ้าน วางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเพิ่นมาหาหยังบ่เห็นก็สิจ่มบางหันนี่ข่อยเอาอันนี้เพิ่นมาออกจากเอกสารแม่ใหญ่น้อยล่ะค่ะนี่ เอกสารเกี่ยวกับสวัสดิการ แม่น้อยเอาออกมาถ่ายรูปบางหันนี่ถ่ายอันนี้ ถ่ายขวดอันนี้ไปให้บีบีเบิ่งมันว่า มันจะใช่ยาหวานหรือมันบ่ใช่จั่งใดกูอ่านภาษานี่ถึงว่ากูอ่านบ่ออกกูก็บ่ได้โง่เด้อกูก็มี Google อยู่ว่าซั่นดอก ไหนดูปริมาณน้ำตาลหน่อยก็ยังว่ามันนี่แหละยาหวานยังว่า รอรอกินอย่างเดียวเฮา
Spaghetti.
Vad heter den då? Nej, jag har smakat bara spagettisås, köttfärssås.
และ
Ja, det är,
Men det är inte samma färg.
vad kallar de det? Köttfärs, spagetti med bolognese.
Mhm.
Det är köttfärssåsen. Nej, det är inte samma färg.
ครั้งแรกน้องขวัญกินแบบนี้นางกินแต่ซอสมะเขือเทศ
Den är ju svag brun.
Ja.
Den här är nästan svart. Det är bara för att jag har i, vad heter det, soja.
อันนี้ป๊าป๊ามีโซยาใส่มีซีอิ๊วดำบ้านนี้
Det är därför det blir färg.
แล้วก็
Aha.
แล้วก็ใส่ซุปก้อนคนอร์ แล้วก็กระเทียมสับเนี่ย
Ja.
ใส่พริกก็เทเอาเด้อ
Vad ska ni dricka då?
วัดตัน
Vatten.
Vatten?
อืม Du kan ta vill du ha glas för vad äh, för vodka
Va? Ja.
เพราะว่าข่อยนั่งบัง นั่งขวางทาง
Dricka här ta glas för vatten.
อ๋อยกคันฟลอกกะเพิ่นมาให้ตักน้ำไปเลยกินเด้ห่วงย่านหลานกับเมียเส้นติดคอมั่ง ขวัญ
Är det någon som vill ha mer kryddor så finns det.
แน่แน่โอเค
Eller salt.
แน่ ซัดดัสตันแน่แฮ
Ja, jag har inte haft i något salt där.
No salt.
Det är ingen salt har jag haft i.
อ๋อ
แกกลัวเค็มเหมือนว่างั้นไงแกพลาดมาแล้วรอบนึงมึงจำได้ไหม
อ๋อ Därför är det ingen smak då.
<laughs>
มึงต้องใส่เกลือเพิ่มเองถ้ามึงต้องการเพราะว่าวันนั้นแกต้มมันฝรั่งแล้วมีแต่เกลือไง
อืม
Jag tänka mig det att det inte smakar någonting. För det är inget salt i.
อืมมาได้อวะนี่
Men jag tänkte den får man
นี่เลยสัตว์เอา มาวางไว้
ösa i.
Därför det smakar ingenting.
<laughs>
ไอ้ขวัญบอก ไม่รู้เลยว่าแซ่บไม่แซ่บ
Så är det.
มันก็ไม่ได้ใส่เกลือเกลือไงแกกลัวพลาดเหมือนวันนั้นต้มมันฝรั่งนะอ้าวนี่ละบรรยากาศขอกินก็เด้อพี่น้องได้รักจากใจจ้ารักนะ
Så är det.
จุ๊บจุ๊
Jag tror jag ska inte ha i så mycket.
บ